ครับมาเจอเพื่อนคู่ชีวิตจากทางบ้านของเรานะครับ OL 2 ระหว่างคุณเทียนและคุณมิ้งนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องไปเรียนทำอาหารกัน ชอบทานอาหารของบ้านไหนครับ
ชาติไทยเลยค่ะ
เราไปเรียนทำอาหารกันเลยดีกว่าไป เจอแล้วครับผมเนี่ยฮะ ที่ที่เราจะมากัน งงอะไร
ไม่ได้มาทำอาหารไทยเหรอคะพี่
ผมพูดเหรอครับว่าจะมาทำอาหารไทย ผมบอกว่าจะมาเรียนทำอาหารกันสำหรับภารกิจก็คือ สาวน้อยแดจังกึมเชฟนะครับจะสอนเรามีเวลาให้ครึ่งชั่วโมงทั้งสองคนจะต้องทำ3เมนูให้เสร็จ
เชฟเริ่มสอนให้คุณเทียนและคุณมิ้งดู เริ่มตั้งแต่พิซซ่าเกาหลีที่ต้องมีการพลิกด้านพิซซ่าแบบนี้ ตามมาด้วยข้าวยำเกาหลีที่ทั้งคู่ต้องช่วยกันจำวิธีการจัดวางให้ได้ โดยเชฟของเราก็สอนด้วยความรวดเร็ว และอย่างสุดท้ายก็คือข้าวปั้นเกาหลีค่ะ ที่มีขั้นตอนยากที่สุดก็คือการม้วนข้าวปั้นไม่ให้เละนั่นเอง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าคุณเทียนและคุณมิ้งจะตามทันไหมเนี่ยเอาชิมซะนะคะ แล้วก็ทำให้อร่อยเหมือนเชฟด้วย
ชั่วโมงนะครับเริ่มเลยครับผมครับขั้นตอนแรกมาแล้วนะครับผมโรยแป้งพิซซ่าลงไป
ดูท่าทางคล่องแคล่วว่องไวไม่เบาเลยนะคะ เริ่มกันที่พิซซ่าเกาหลีก่อนเลย
เดี๋ยวกลับก่อน
อ้าว
เหรอ
เริ่มทะเลาะกันแล้วครับ
จริงเหรอจริง
นะครับ เหรอมันไม่ได้เอาอะไรโรยไปก่อนเหรอ เหรอ
ไข่เอาไข่ก่อน
เหรอ
เออ
จับตาดูให้ดีๆครับผมดูครับกระเด็นออกแล้วโอ้โห
เศษกระจับ
กระจาย
เสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วตามมาด้วยข้าวยำเกาหลีค่ะ
แตกอ่ะ
อ้าวขนาดตอกไข่ยังแตกเลยแล้วจะไหวไหมเนี่ย และอย่างสุดท้ายค่ะข้าวปั้นเกาหลี
ปั๊บปั๊บ
บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าเละเละค่ะท่านผู้ชมข้าวปั้นที่ดูเหมือนง่าย แต่ถ้าไม่เคยทำมาก่อนก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
สาหร่ายแตกครับ
เราลองมาดูเปรียบเทียบอาหารที่เชฟและคุณเทียนคุณมิ้งทำกันนะคะ หน้าตาอาจจะไม่เหมือนแต่ก็ต้องลองชิมดู
กูดเอ้ยโอ้โหภารกิจสาวน้อยแดจังกึมของเราเป็นยังไงบ้าง
สนุกค่ะ แล้วก็อยากจะไปกินของกินที่เกาหลี
ขอขอบคุณไทยสมุทรประกันชีวิตนะคะ
ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ร้านยูเลกวานนะครับ แล้วก็เชฟด้วยนะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ถ้าประทับใจเพื่อนคู่ชีวิตคู่นี้ก็พิมพ์นะครับ OL2 แล้วส่งมาที่ 4888046 ได้เลยนะครับ วันนี้เรา 4 คนลาไปก่อนนะครับคำสมิดา
โอ้โห นี่นะครับเขาเรียกว่าเพื่อนคู่ชีวิตจริง ๆ เลย
แต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าคู่ไหนจะโดนใจคุณผู้ชมมากที่สุดครับ
ครับผมสำหรับใครที่โหวตไปแล้วนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหอยากจะถูกโหวตมั่ง ก็ สมัครมาได้เลยตามกติกาดังต่อไปนี้ครับ
ร่วมเติมเต็มความฝันของคุณกับเพื่อน ในช่วงเพื่อนคู่ชีวิตกับไทยสมุทรประกันชีวิตเขียนเล่าเรื่องประทับใจและฝันที่อยากทำร่วมกัน ส่งพร้อมรูปถ่ายคู่ของคุณและเพื่อนมาที่ตู้ปน166 ลาดพร้าวกรุงเทพ 10310 หรือ www.ocean.co.th 2คู่หูที่ได้รับเลือกสะบัดช่อจะสานฝันให้เป็นจริง และยังมีลุ้นไปเกาหลีด้วยกันจากผลโหวต SMS ไทยสมุทรประกันชีวิตเพื่อนคู่ชีวิตตลอดไป
เพื่อนคู่ชีวิตของคุณผู้ชมเป็นใครครับ และประทับใจอะไรซึ่งกันและกัน และกิจกรรมที่อยากทำร่วมกันคืออะไร ส่งเข้ามาครับ ของรางวัลใหญ่สุดประทับใจรอคุณผู้ชมอยู่ครับ
ส่งเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง SMS นะครับ หรือว่าจะสมัครเข้ามาร่วมสนุกกับเราก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ช่วงนี้นะครับเรามีสาระดีๆมาฝากครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่ครับ
และนี่ก็คือผลโหวตคู่ชนะประจำสัปดาห์และรางวัลสำหรับผู้ส่ง SMS เข้ามาครับ